มาละจ้า รัฐบาลไทยเจนุกชุดเต็ม แอดระเด่นฝ่ามาเบิงฝ่ามาจดเอาเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสผู้สคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาอยู่กับแอดมินในวันพุธที่10สิงหาคมเนาะจ้ะมื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยตัวเลขเด็ดตัวเลขดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแอดระเด่นและก็แนวทางรัฐบาลไทยเจนุกเนาะจ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดระเด่นกันก่อนเลยแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16สิงหาคมนะจ๊ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวทาง3ตัวบนนะจ๊ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข513 815และ512ต่อด้วยแนวทาง2ตัวบน13 15 12 25และ18นะจ๊ะแนวทาง3ตัวบน513 815 512 13 15 12 25และ18นะจ๊ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทาง คู่โตดบนนะจ๊ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16สิงหาคมแนวทางของแอระเดนชุดคู่โตดบนที่เพิ่นให้ก็คือ12 13 14 15 22 23 24 25 32 33 34และ35นะจ้าแนวทางคู่โตดบน12 13 14 15 22 23 24 25 32 33 34และ35นะจ้าแนวทางคู่โตดบนนะจ้าแอดระเด่น เฮาก็ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางแอดระเด่นคือกันซึ่งก็เป็นแนวทาง2ตัวล่างนะจ้า แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16สิงหาคม2ตัวล่างแอดระเด่นที่เพิ่นให้มาก็คือ16 17 18 19 12 13 26 27 28 29 23และ24เด้อจ้า16 17 18 19 12 13 26 27 28 29 23และ24แนวทาง2ตัวล่างแอดระเด่นเด้อจ้าแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าบอกว่าจะเป็นแนวทาง3ตัวบน2ตัวบนคู่โต๊ดเนาะจ้ะแนวทาง2ตัวล่างมักกับแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้ะ เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery เด้อพี่น้องขันบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะจ้ะเบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะซึ่งก็เป็นแนวทางของเจนุกเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16สิงหาคมแนวทางของเจนุกลงให้ในวันที่7เด้อจ้ะพี่น้อง7สิงหาคมนะจ๊ะชุด3ตัวเม็ดเดียวที่เพิ่นให้ก็คือ403นะจ๊ะต่อด้วยแนวทางชุด2ตัวก็คือ03 32 15 02 25และ35เด้อจ้า3ตัวเม็ดเดียว403ตัดเล่นกันเอาเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเจนุกเพิ่นให้มาแล้วเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยชุดเต็ม03 32 15 02 25และ35แค่ไปเบิ่งจดไว้เบิ่งกันเด้อจ้าจดไว้แล้วก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสักผู้สักคนโชคดีแห้งๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า